น้องมดจ๋าน้ำเย็นๆครับ
โอ้โหพี่ตั้มนี่น้ำใบเตยหรือเปล่าเนี่ยดื่มมันจะตัวเขียวงี้ป่ะเนี่ยพี่
ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะมดนะมีความดำเป็นต้นทุนอยู่แล้วดื่มหมดสวนก็ไม่เจือจาง
สรุปนี่หนูเกิดมาดำนี่โชคดีใช่ไหมพี่ตั้ม เฮ้ยน้ำใบเตยอะไรอ่ะไม่มีกลิ่นใบเตยเลยแต่อร่อยนะพี่ตั้ม
เป็นไง อืม อืม อร่อยใช่ไหมมันไม่ใช่น้ำใบเตยสิเขาเรียกว่าน้ำคลอโรฟิลล์ครับ
อืม เดี๋ยวนะ
อืม
ใบไม้ใบหญ้าเนี่ยนะแล้วพี่ตั้มเอาน้ำใบไม้มาให้หนูกินทำไมอ่ะ
โถเอ๋ยจะบอกให้ข้อดีก็คือเขาใช้ไว้ใช้ล้างพิษจะบอกให้คนมีพิษก็ต้องล้างพิษหน่อย
พี่ระวังจะโดนด้วยนะหนูจะไล่งับพี่เอาเชื้ออีโบลาปล่อยใส่เลยมาว่าอยู่ได้
ไม่ต้องห่วงจ้ะคลอโรฟิลล์เนี่ยนะเขาล้างพิษได้เฉพาะพิษจากสารธรรมชาติเท่านั้นพิษทางอารมณ์ไม่ได้
โอ้โหคืนนี้จะต้อนให้จนมุมใช่ไหม <laughs> วันนี้ยอมก็ได้เอาน้ำมาเสิร์ฟน้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรอยากได้อะไรหรือเปล่า
อืม มีแน่นอนที่สุดพี่เห็นมดทำงานหนักไงพักผ่อนก็ไม่เพียงพอกินก็ขาดขาดเกินเกินรับสารพิษมลพิษทุกวันถูกไหม
อืม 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 อืม
ดังนั้นนะมันก็ต้องมีการล้างสารพิษกันบ้างกายสะอาดืใจก็สะอาด
อ ม โอ้โหวันนี้มาแปลก
มีของมาให้ด้วยคลอโรฟิลล์กล่องนี้นะครับมีประโยชน์มากๆเลย
ล้างพิษด้วยคลอโรฟิลล์กล่องนี้เนี่ยนะพี่ตั้ม
ใช่แล้วแล้วนอกจากคลอโรฟิลล์กล่องนี้นะ
อืม
พี่มีนะครับสกู๊ปพิเศษจากทีมงานดีๆเกี่ยวกับคลอโรฟิลล์มาฝากด้วย
อืม จริงเหรอคะงั้นไปดูให้ไวเลยค่ะพี่ตั้ม
อืม ต้องไปดูเลยครับ
คลอโรฟิลล์เป็นสารประกอบที่พบได้ในส่วนสีเขียวของพืช พบมากที่ใบ รองลงไปคือลำต้น ดอก ผล และยังพบได้ในสาหร่ายทุกชนิดอีกด้วยค่ะ คลอโรฟิลล์เปรียบเสมือนเลือดของพืช อุดมไปด้วยแมกนีเซียมและเกลือแร่ที่ช่วยเสริมสร้างกระดูก และช่วยต้านอนุมูลอิสระ ดีท็อกของเสียออกจากร่างกาย ชีวิตประจำวันของคนเราสามารถรับคลอโรฟิลล์ได้จากผักใบเขียวที่ทานกันทุกวันค่ะ เช่นคะน้า ตะไคร้ ใบเตย สะระแหน่ ผักโขม และผักสีเขียวอื่นๆ จะทานสดหรือคั้นเป็นน้ำก็ได้ประโยชน์เต็มๆค่ะ